พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม1ซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเล่น SoundCraft DELTA 200 นะครับ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าคุณภาพเสียงนั้นดีมากๆเลยนะครับ ความหนักแน่น ความชัดเจน ความสดใสของเขาสะอาดเกลี้ยงมากๆนะครับ เบสเป็นลูกเป็นก้อน สไลด์นี่เป็นแบบรางลูกปืนลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดนะครับทำจบ 100%นะครับ ตัวนี้จะมาด้วยกันถึง 6 ไมค์ mono นะครับ สเตอร์ 2 ชุด มีชุด return อีกบานตะไทเลย return เยอะมากชุดนี้นะครับกรุ๊ป4กรุ๊ปนะครับอ่ะเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายที่สุดอย่างที่บอกไปนะครับ มี gain มีไฟ phantom 48 โวลต์ ปุ่มกดไลน์ในกรณีที่เราใช้เป็นมือถือคอมพิวเตอร์ พอเราเสียบไลน์เรากดไลน์ถ้าเราใช้ไมค์ไม่ต้องกดนะครับ EQ มาด้วยกันถึง 4 เม็ดนะครับ ชัดกิฟนะครับ ชัดกิฟชัดมากๆนะครับ แหลมกลางเบสนะครับ aux มี 6 aux นะครับ aux 5 aux 6 กด volume เอานะครับ อันนี้จะไม่เห็นและต้องเอาออกให้เห็นกันชัดๆนะครับ เครื่องนี้นะครับจะไม่มีเอฟเฟกมาเราสามารถซื้อเอฟเฟกนอกดีๆใส่ได้เลย อย่างในตัวอย่างนะครับ ผมใช้ Yamaha SPX 990 นะครับ เสียงมันจะเหมือนคอนเสิร์ตนะครับที่เราจูนโปรแกรมเอาไว้นะครับ เรายก aux 1ครับ ทีนี้เอฟเฟกเนี่ยเราใส่มาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วเรายังสามารถใส่ไอ้เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไร EQ ให้กับ Return ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมแฟตไว้อยู่นะครับ เป็นไงครับ เสียงคุณภาพ งานเวที งานร้องคาราโอเกะนะครับ งานพูดงานบันเทิงทั้งหลายแหละ ดีเยี่ยมมากๆนะครับอ่ะภาคใหม่มันก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ ภาคดนตรี เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงมาให้ฟังกัน สุดยอดจริงๆ ตัวนี้เครื่องใหญ่มากๆนะครับ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกติด ส่งกระใสเขินเขินฟ้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่นเจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดก็บุญได้ใด สวดส่ง งงเอวเบยอลังงานศาสตร์คักกิลี สนองวาสนาของอายแน่นาได้ไหมคนดีสิมีบุญอยู่บ่ศาสตร์นี้สิได้บายสีสู่ขวัญลำนาง พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่ส ตีมือสองส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หลอกหน้าคนดีไป โซโล่ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองส่งเคราะห์พี่น้อยน้องยึดเสียว่า บุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองส่งเคราะห์พี่น้อยน้องยึดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หลอกหน้าคนนี้ ยุติการเป็นแม่ไม้มาเป็นเมีย หน้าแม่ยอดยายี
นะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อโทร 0823292891 ครับ1ซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนะครับ เราบอกแล้วนะครับของเด็ดๆของสวยๆต้องที่1ซาวโปรับรองไม่ผิดหวังโดนป้ายยากันทุกคนนะครับสำหรับตัวนี้ ใครมีงบซื้อเก็บได้เลยนะครับสุดยอดตัวโคตรใหญ่เลย ไม่ได้ใหญ่ธรรมดาโคตรใหญ่เลยดีกว่าเห็นช่องแค่นี้นะครับภายในเครื่องในมันโคตรแน่นนะครับจะเอาอะไรมาเทียบเสียงกับมันก็ลำบากแล้วแหละเพราะว่าเนื้อมันมาเต็มๆความแน่นความนุ่มความลึกความสะอาดใสของเสียงนะครับ ดีเลยไมค์ไม่เยอะนะครับแล้วก็ร้องคาราโอเกะได้อย่างสบายๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ SoundCraft Delta 200 ครับ อังกฤษแท้ครับ